นมัสการพระคุณเจ้าที่เคารพอย่างสูง ท่านคณะกรรมการ และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ความไม่พอใจจนเป็นคนเข็ญ พอแล้วเป็นเศรษฐีมหาศาล จนทั้งนอกจนทั้งในไม่เข้าการ จงริอ่านแก้จนเป็นคนพอ เป็นคนพอมีคุณค่ามากกว่าพอเป็นคน รู้ว่าเพียงพอนั่นแหละคือคุณธรรมของชีวิต พอใจในสิ่งที่มี ยินดีในสิ่งที่ได้ โลกจะปลอดภัยถ้าใจพอเพียง ดังที่ในหลวงรัชกาลที่เก้า พระราชทานหลักเศรษฐกิจพอเพียง คือพอดี พอเพียง และพอประมาณ แก่พสกนิกรชาวไทย คนไทยจึงต้องเตือนสติตัวเองให้รู้จักประมาณ แต่ไม่ประมาท ไม่ฟุ่มเฟือย มีพุทธภาษิตบทหนึ่งกล่าวว่า สติมะโต สทาภัททัง ผู้มีสติเป็นผู้ประเสริฐทุกวัน ประเสริฐเพราะสามารถเตือนตนเองได้ ด้วยสัปปุริสธรรม ธรรมของสัตบุรุษ หรือคนดีเจ็ดประการ ที่ใช้ลดปัญหาฟุ่มเฟือย ให้เพียงพอได้อย่างชาญฉลาดคือ หนึ่ง ธัมมัญญุตา ความเป็นผู้รู้จักเหตุ รู้จักว่าสิ่งนี้เป็นเหตุแห่งสุข หรือเหตุแห่งทุกข์ เช่นที่เราจนยากไร้ เพราะเราลุ่มหลงมัวเมาในการใช้จ่ายทรัพย์ บริโภคทรัพย์อย่างไม่มีสติ ขาดปัญญาใช่หรือไม่ สอง อัตถัญญุตา ความเป็นผู้รู้จักผล สุขเป็นผลจากเหตุนี้ ทุกข์เป็นผลจากเหตุนี้ ทุกอย่างเป็นไปตามเหตุตามปัจจัย สุขเพราะเรารู้จักเพียงพอ ประหยัดอดออม ทุกข์เพราะเราฟุ่มเฟือย ใช้เงินไม่ยั้งคิด สาม อัตตัญญุตา ความเป็นผู้รู้จักตนเอง แล้วประพฤติให้สมฐานะที่เป็นอยู่อย่างไร คนไทยเราชอบเผลอ หลงไหลได้ปลื้ม ลืมไม่รู้จักตน เป็นคนมีชีวิตติดไฮโซ หลงนึกว่ารวย ติดในกิเลส แต่กู้ชาติประเทศไม่ได้ สี่ มัตตัญญุตา ความเป็นผู้รู้จักประมาณ ในการแสวงหาเครื่องเลี้ยงชีวิตแต่โดยทางที่ชอบ รู้จักการบริโภคใช้จ่ายทรัพย์ หากเราไม่ประมาณเท่ากับประมาท ชีวิตจะมีแต่ทุกข์ ใช้เงินมือเติบ หน้าใหญ่ใจโต ห้า กาลัญญุตา ความเป็นผู้รู้จักกาล คือรู้ว่าเวลาอันสมควรในการใช้จ่ายทรัพย์นั้นๆ รู้เศรษฐกิจของชาติ และของโลกในขณะนั้น ควรฉลาดรู้การอยู่เป็นนิจ เช่น เตรียมตัวเสียก่อนแต่ง เตรียมน้ำไว้ก่อนแล้ง และเตรียมแบงค์ไว้ก่อนเดินทาง หก ปริสัญญุตา ความเป็นผู้รู้จักประชุมชน กิริยาที่จะต้องปฏิบัตินั้นอย่างไร ศึกษาถึงวัฒนธรรมองค์กร อัตลักษณ์ประจำถิ่น แล้วปฏิบัติตามอย่างมีสตินะคะ จะทำให้เรารู้จักปรับตัวเข้ากับประชุมชนได้อย่างมีความสุข และสุดท้าย ปุคคลปโร ปรัญญุตา ความเป็นผู้รู้จักเลือกบุคคล ว่าผู้นี้เป็นคนที่ควรคบหรือไม่ จะพาเราไปสู่ทางดี หรือเสื่อมเสีย ดูว่าเขาได้ทำหน้าที่ของเขาได้อย่างสมบูรณ์แล้วหรือยัง ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านคะ ความเพียงพอคืออุดมการณ์แก้วิกฤต และกู้เศรษฐกิจชาติให้ปลอดภัย เราหันมารักษาไว้ซึ่งวัฒนธรรมไทย พอใจในสิ่งที่ตนมี ยินดีในสิ่งที่ตนได้ จิตใจย่อมเป็นสุข น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ควบคู่กับหลักสัปปุริสธรรม ไม่ฟุ้งเฟ้อเห่อเหิม จิตใจจะเป็นสุขรุ่งเรือง ชาติบ้านเมืองปลอดภัย แน่นอนค่ะ รู้ประหยัด รู้อดออม ถนอมใช้ ชาติพ้นภัย ชนพ้นทุกข์ สุขสดชื่น รู้จักพอ รู้จักหยุด รู้จุดยืน สู่วันคืน อันสดใส ใจสุขเอย